ออโต้อยากรู้อะครับ ว่าเขย่าแล้วมันจะเป็นก้อนหรือเปล่า
กินแล้ว
ใช่ไหม เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นก้อนไหม
เขย่าเลยลูกเขย่า
ไหนโต้เขย่าสิ
กินแล้ว
อ้าวโต้ไม่ต้องแกะ แกะกล่องก่อนลูกแกะกล่องก่อนแกะกล่องก่อน แกะกล่องก่อนนี่นะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงหลังจาก
ออโต้เขย่าเสร็จแล้ว
เขย่าเรียบร้อยแล้วแถมแถม
ห้าสิบที
เท่าไหร่ไม่รู้กล่องจะแหกแล้ว อ่าเรามาแกะกันดีกว่า นี่ไหมบอกเลยซื้อจากฟู้ดแลนด์ สิบเก้าบาท
เขย่าจากกรุงเทพ
ยอดขายโคอาล่ามาช่วงนี้ขายดีมาก
อืมหมดเชล
เปิดปั๊บ
มันก็เข้าใจทำการตลาด
ปั๊บขึ้นมา เฮ้ย เราเจออะไรวะ เจออะไรไม่รู้ ตัดฝาด้านล่าง ได้ภาพต่อโคอาล่ามาร์ชน่าสะสมโอ้โห ไม่รู้ละเราไม่สะสมเราจะรู้ว่ามันเป็นหรือเปล่า
อืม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 
เทมาก่อน
เอาเอา
เทมาก่อนไม่ไม่ต้องคล้ำอ่ะเทมา โอ้โห รู้สึก มันเป็น
สองก้อนเนาะ
หมี เราจะเปิดยังไงเราให้ผู้ช่วยเราเปิดดีกว่า ผู้ช่วยเปิด
โอ้
จริงๆแล้วผู้ช่วยอยากกินมากกว่า
คุณแม่ดู
ไหนเป็นไงมั่งดูสิ
อืม
ป๊าด อื้อหือ
สองก้อนจริงด้วย มีใครสามารถเขย่าได้แบบเราไหม
นี่เราได้หมีสองก้อน ซึ่งดูรูปร่างหน้าตามันน่าเกลียดน่ากลัวมาก
อืม ขอถ่ายรูปหน่อยคนอื่นว่าได้ก้อนเดียวนะ เออเราได้สองก้อนนะ
อย่าจินตนาการไปอย่างอื่นนะครับ มันจินตนาการได้เยอะแยะมากมายเปิดออกมาเจออย่างนี้ นึกนึกถึงนึกถึงเวลาเปิดเพิดโต้ออกมาแล้วจะเจออะไร มันคืออันเดียวกันเลยนี่ไง ใช่ไหม โอ้โหดูมี ซากอารยธรรมเกาะด้านข้างกระจัดกระจายเป็นถุง ดูแล้วน่าสงสารหมีมาก